ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนที่รักษาผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปสู่ที่ชั่ว ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ปฏิบัติสมควร ก็ขอเจริญพร สาธุชนทุกท่าน พิธีบำเพ็ญกุศลร้อยตำรวจเอกสุชาติอยู่ไหลคืนนี้เป็นคืนที่สอง ที่วัดแก่งกระจาน ซึ่งก็ตามธรรมเนียมของวัดแก่งกระจาน ก็จะมีการปรารภธรรมนะก่อนพระสงฆ์จะสวดอภิธรรม ซึ่งก็แต่ละวัดก็มีธรรมเนียม มีขั้นตอนก็แตกต่างกันไป ซึ่งที่วัดแก่งกระจานเรานั้นก็ มีการปรารภธรรมก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน ยี่สิบ นาที แล้วก็สวดอภิธรรมก็สวดเพียงแค่จบเดียว เวลาก็ไม่ได้เพิ่มมากขึ้น นะเวลาก็กระชับ ประโยชน์ของการได้ฟังพระปรารภธรรมก็คือทำให้เราได้ รู้เข้าใจเป้าหมายของ การบำเพ็ญกุศลอะไรต่างๆนะแล้วก็ ยังเป็นธรรมะสวรานิสงส์ ส่งให้กับผู้วายชน ญาติโยมก็ใช้เวลาอยู่กับธรรมะสักนิดหนึ่งนะ โดยไม่ต้องพนมมือก็ได้ทำใจของเราสงบสงบวางมือถือวางอะไรไว้สักหน่อยถ้าไม่ได้มีใครโทรมานะ แล้วก็ตั้งอกตั้งใจฟังเพื่อให้ใจของเรานั้น ได้อานิสงส์การฟังธรรมก็เป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุหนึ่งข้อการทำบุญ ฉะนั้นในพิธีของการบำเพ็ญกุศลนั้น นะก็มีสามอย่าง ที่อยากจะมา บอกเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของประเพณี เรื่องของพิธีแล้วก็เรื่องของวิธี ทั้งสามอย่างนั้นก็เกี่ยวโยงกัน เพื่อให้เรานั้นได้ ไปสู่เป้าหมายที่ถูกต้อง อย่างประการแรกคือเรื่องของประเพณี แต่ละพื้นที่ ชุมชน แต่ละภาคแล้วก็แต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีประเพณีแตกต่างกันไป ซึ่งประเพณีที่เกิดขึ้นมานั้นก็เกิดขึ้นจาก บรรพบุรุษ ที่ได้ทำตามสืบสื่อกันมา แต่ว่าบางทีเนี่ยบางประเพณี อาจจะ ตรงเป้าหรือไม่ตรงเป้ามีเป้าหมายที่ อาจจะแตกต่างกัน อย่างเช่นกรณีของงานศพอย่างเงี้ยซึ่งอาตมาเคยไป อยู่จำพรรษาที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่พรรษาหนึ่งไปอยู่ในป่ากะเหรี่ยง ชื่อว่าดอยขุนแปะ พรรษานั้นอยู่กันสองรูป พอกะเหรี่ยงเขามีพิธีศพเนี่ย พระก็ชวนอาตมาไปดู เขาก็มีประเพณีของเขา นะเขาก็เอาศพคนตายเนี่ยใส่ เสื่อลำแพนมัดวางไว้ตรงกลาง แล้วเขาก็จะมีคนที่เป็นเจ้าพิธีเนี่ยนั่ง สวด แล้วก็จะมีหนุ่มสาวมาเดินรอบศพเกาะเอวกันเป็นงูกินหางอ่ะ กะเหรี่ยงอยู่ที่ภูไหนภูไหนก็จะต้องมานะ แล้วก็จะมีคนนั่งเล่นหมากฮอสอยู่ สองคน สมมติเป็นคนตายสมมติเป็นหมาที่ไล่คนตายไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปจนมุมแล้วเขาก็จะมีการสวดของเขาเป็นภาษากะเหรี่ยง อาตมาก็นั่งดูอยู่ นะนั่งดูอยู่แล้วก็ พอถึงตอนที่จะฝังเนี่ยเขาก็จะมีทำพิธีโยนหินไป แล้วก็แบกศพตามไป แล้วก็จะไปถึงจุดใดจุดหนึ่งที่มีนิมิตหมายว่าควรจะฝังตรงนี้เขาก็จะขุดหลุมเข้าฝัง นั่นก็เป็น ประเพณีอย่างหนึ่งซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับ พระไม่ได้เกี่ยวกับศาสนา เพราะอยู่ข้างบน อาตมาไปอยู่จำพรรษาในปีสองแปด ซึ่งก็ยาวนานมาแล้วตอนนี้ก็มีศาสนาคิดขึ้นไปบ้างแล้วก็พระสงฆ์ธรรมจาริกขึ้นไป ก็อาจจะ ผนวกเข้ากับศาสนา ฉะนั้นประเพณีเนี่ย ก็จะ มี การรับสืบทอดกันมาแต่ว่า เป้าหมายจะชัดเจนถูกต้องแค่ไหนก็แตกต่างกันนั่นแหละต้องมีผู้รู้ คอยแนะนำคอยบอก จะได้ไม่ผิดทิศผิดทาง ประเพณีบางอย่างกลายเป็นการกินการเล่น อะไรก็มีมากมายที่ปรากฏอยู่ใน ธรรมบท ที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าพาลนักษัตรก็คือเทศกาลคนพาล พอถึงเวลานั้นก็มือประเพณีเขากินเหล้าเมายาล่องลำตามเพลงใช้คำหยาบ นายโยมไปสามารถเปิดอ่านได้ที่ในธรรมบท เรียกว่าพาลนักษัตรเทศกาลคนพาลก็เป็นประเพณีอย่างหนึ่งของเขา นั่นเอง บางทีอาตมาก็ยังมองมองว่า เทศกาลสงกรานต์บางทีก็อาจจะเป็นพาลนักษัตรก็ได้ถ้ามัวแต่กินเล่น อะไรต่างๆเหล่านั้น ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นประเพณีของงานศพเนี่ย ประเพณีงานศพเนี่ยเรามีจุดประสงค์ ก็คือต้องการที่จะ ทำบุญส่งบุญให้กับคนตาย นี่คือเป้าหมายสำคัญ ฉะนั้นเราก็จะมีการขั้นตอนที่มันชัดเจน ทีนี้พอถึงพิธีเนี่ย คนที่มาเกี่ยวข้องกับพิธีเนี่ยก็คือศาสนาพิธีกร คือเป็นคนที่รู้พิธี เป็นคนที่ศึกษามาอบรมมา มีความรู้นะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอน สามารถวางขั้นตอนของพิธีได้อย่างชัดเจน นี่เรียกว่าเป็นพิธี ถ้าหากว่าศาสนพิธีกรนี่เข้าใจอะไรต่างๆนี่ก็จะวางขั้นตอนอย่างดี ถ้าเป็นพิธีงานศพก็จะมีศาสนพิธีกรจะต้องมาวางขั้นตอนต่างๆของพิธี แล้วก็ต้องมีพระสงฆ์ มีพระสงฆ์มีศาสนพิธีกรอย่างน้อยนะโยม แล้วก็สัปเหร่อ อย่างน้อยสามอย่าง แต่ว่าสัปเหร่อเนี่ยไม่มีก็ได้ถ้าหากว่าเจ้าภาพสามารถจัดการศพเองได้ แต่ว่าถ้าจัดการไม่ได้ก็ต้องอาศัยความรู้ของสัปเหร่อซึ่งเขาก็มีสารเขาอยู่ แล้วก็ต้องนิมนต์พระมาเพราะว่าพระก็รู้ธรรมะในการสวดในการที่จะสอน เพื่อให้เกิดบุญเกิดกุศลแก่ญาติโยมก็ต้องมีพระ และก็ต้องมีศาสนพิธีกรผู้รู้พิธีขั้นตอนต่างๆเพื่อไม่ให้ เยินเยอะมากมายแล้วก็เป็นจอว่างอะไรเกินไป นะนี่คือความสำคัญของพิธี แต่ว่าพิธีจริงๆแล้วเนี่ย มาจากเอ่อเป็นภาษาบาลีเนี่ย เป็นภาษาไทยนี่คือวิธีโยม พิธีคือวิธี ฉะนั้น พิธี ของงานศพเนี่ย ก็คือวิธีที่ทำให้ เราได้บุญ เราได้ธรรมะเราได้บุญแล้วก็ส่งบุญกุศลให้กับผู้วายชนที่เป็นบุพการี นี่คือสิ่งสำคัญ ของพิธีก็คือวิธี แต่ว่าหลายคนก็อาจจะเข้าใจพิธี วิธีที่แตกต่างกันไปว่าบางทีว่างานศพจะต้องมีการเล่นการพนัน เฝ้าศพสมัยก่อนอาจใช่แต่สมัยนี้ก็ไม่ใช่ไม่จำเป็นละ หรือจะต้องมีการกินเหล้าเมายาล้มวัวล้มควาย ซึ่งบางที่ก็มี ซึ่งก็ไม่ถูกต้องเพราะว่าจะทำให้บาปเหล่านั้นมาทอนบุญ ที่จะส่งให้กับคนตาย ฉะนั้นงานศพที่ดีก็จะเป็นลักษณะของประโยชน์ประหยัดประยุกต์ได้บุญได้ธรรมได้ปัญญา นี่คือลักษณะของงานศพที่ ถูกต้องชัดเจนที่อยู่เป้าหมาย ฉะนั้นพอพูดถึงวิธีในงานศพเนี่ย อาตมาก็สรุปขั้นตอนง่ายๆว่า เรามางานศพเนี่ยมีเป้าหมายอะไรบ้างก็คือหนึ่ง มาบอกความเป็นญาติ มาประกาศคุณความดีของผู้ตาย มาทำบุญอุทิศมาขอขมามาพิจารณาความตายอยู่ ทั้งห้าอย่างนี้ก็คือเป็นวิธี ที่จะ ทำให้การมางานศพเลิกจากงานศพนั้นประโยชน์ประหยัดประยุกต์ได้บุญแล้วก็ได้ปัญญาด้วย ฉะนั้นการที่เรามาในงานศพเนี่ยเราก็ รู้จักคุ้นเคยเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นญาติกับร้อยตำรวจเอกสุชาติ นั่นก็คือมาบอกความเป็นญาติ นะญาติมากญาติน้อยมากันบางทีเนี่ยบาง บางศพเนี่ยมาจากสุไหงโกลกมาจากสุโขทัย มาจากเชียงใหม่โยมเหมารถกันมาเพราะว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะมาส่ง ผู้วายชน ทีนี้การมาเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่มาว่า ให้เห็นเจ้าภาพเห็นหน้าหรือว่ามาพูดคุยสนเสหาไม่ใช่ แต่เรามาเพื่อทำบุญส่งบุญให้กับคนตายโยม อย่างโยมที่นั่งอยู่ทั้งหมดในศาลาเนี่ยเต็มศาลาเนี่ย ตีไปว่าสี่สิบคน สี่สิบดวงใจเนี่ยถ้ากอบด้วยบุญ รวมกันเป็นหนึ่ง พอตอนกรวดน้ำส่งบุญให้กับผู้วายชน ส่วนของเราเนี่ยทำสมบูรณ์แล้ว ทีนี้ส่วนผู้ตายนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งว่าเขารอรับอยู่หรือเปล่าหรือว่าเขากำลังเดินทางอยู่ นะบางทีตามความเชื่อของคนจีนเนี่ย ผู้ตายจะเดินทางสี่สิบเก้าวันไปสู่ยมโลก ในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็จะมีทำบุญเจ็ดวันสิบห้าวันอะไรประมาณนั้นนั่นคือความเชื่อของคติจีน แต่ว่าบางทีเนี่ย ตามหลักพุทธศาสนาไทยเราบางทีเขาก็ไปเลย แต่บางทีเขาก็เกิดรออยู่เขาก็รออยู่ ฉะนั้นการที่เราทุกคนที่มาอยู่เราปฏิบัติตามขั้นตอนของ พิธีที่วางไว้คือการไหว้พระสั่งสมบุญ นะสมาทานศีลสั่งสมบุญ ฟังพระปารภธรรมสั่งสมบุญ ฟังพระสวดธรรมสั่งสมบุญ ถวายทายธรรมสั่งสมบุญทอดผ้าบังสุกุลสั่งสมบุญ แล้วก็สุดท้ายนำไปสู่การกรวดน้ำเป็นการส่งบุญขั้นสุดท้ายแม้กระทั่งการสวดน้ำกรวดน้ำเองก็มีขั้นมีตอนอยู่มีพิธี แล้วก็มีวิธีทำให้ถูกต้อง อย่างที่เราควรจะเคยได้ยินบอกว่ายะถาให้ผีสัพพีให้คน ก็คือการกรวดน้ำฉะนั้นเป้าหมายที่ จากพิธีบำเพ็ญกุศลมาเป็นวิธีบำเพ็ญกุศลก็คือว่า เรามาในงานศพก็คือว่ามา ทำบุญ สรุปสั้นๆสามข้อทำบุญ ศึกษาฟังธรรมแล้วก็ส่งบุญ มีสามอย่าง การทำบุญนั้นที่เราทำตรงนี้ฉะนั้นก็ในการทำบุญตรงนั้นก็ไม่ควรจะมีบาปมาเกี่ยวข้องในเรื่องราวของอบายมุขเพราะว่าจะเป็นการมาทอนบุญที่เราจะได้น้อยนิดเนี่ยโยม ถ้าหากว่าเราตั้งใจไหว้พระตั้งใจสมาทานศีลแล้วก็ตั้งใจฟังพระสวดพระธรรมโดยสงบ เกิดสมาธิบุญเกิดขึ้นมากมายแล้ว แต่ถ้าคุยกันนู่นนี่นั่นต่างๆก็จิตฟุ้งซ่านกระจัดกระจายบุญก็ไม่ก่อ นะเป็นรูปของสมาธิได้ นะบุญกำลังก็ไม่พอแล้วถ้าหากว่าเราได้ทำบุญแล้ว โดยเฉพาะการได้ฟังธรรมเนี่ยซึ่งแต่ก่อนเนี่ย งานบำเพ็ญกุศลก่อนๆนะโยมคนที่ มีฐานะสักหน่อยก็จะมีการเทศสังคายนา นะก็คือการเทศสามธรรมาสซักถามกันเหมือนกับการทำสังคายนาของพระมหากัสสปะพระอานนท์พระ อุบาลี เป็นการให้ปัญญาให้เกิดขึ้น แล้วแสงสว่างปัญญาที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ส่งให้กับผู้วายชน เรากอบด้วยปัญญาญาติญาติทั้งหลายกอบด้วยปัญญาสั่งสมปัญญาแล้วก็ส่งปัญญาให้กับผู้วายชน เขาอนุโมทนาเขาก็จะได้ไปสู่ภพที่เราอวยพรว่าให้ไปสู่ภพที่สะอาด สว่างสงบหรือว่าสุคติภพ ถ้าเขาอนุโมทนาเขาก็จะได้ไปอย่างนั้น ฉะนั้นนี่คือเป้าหมายที่ถูกต้องชัดเจนของการได้ มาในงานศพก็คือการเปลี่ยนจากพิธีมาเป็นวิธี หรือว่าเรามองดูว่าพิธีบำเพ็ญกุศลวิธีพิธีอะไรก็แล้วแต่มันคือวิธี มันคือวิธีมันคือ how to วิธีที่จะทำให้เรากระทำสิ่งใดไปถึงจุดหมายที่เราต้องการอย่างเช่นกรณีของการในงานศพเนี่ย เราต้องสั่งสมบุญให้กับตัวเองก่อน เป็นฐานส่งจรวดนะถ้าหากว่าใจของเราไม่มีบุญเนี่ย มีความฟุ้งซ่านมีอะไรก็แล้วก็แต่ไม่ได้ปฏิบัติในขั้นตอนของสเต็ปของ พิธีกรที่นำ ก็ไม่ได้ประกอบด้วยบุญแล้วก็จะส่งบุญให้กับเนี่ยก็ยาก นะแล้วเรา อย่างที่ว่าแก่งกระจานเนี่ยเมื่อเราได้ฟังพระปารภธรรมวันละเล็กวันละน้อยโยม ที่ญาติโยมที่แก่งกระจานเนี่ยจะมาฟังอย่างเงี้ยทุกคืน ก็จะสั่งสมบุญทีเล็กทีน้อยไปเรื่อยๆก็ทำให้เกิดปัญญาเกิดความเข้าใจ นะ เกิดความเข้าใจ แล้วก็ ก็ทำให้เกิดความ เกิดความสงบแล้วเนี่ยเราจะได้มีจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็ส่งให้กับคนตายซึ่งตรงนี้ ก็มีเรื่องปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกก็คือว่า พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ย พระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยท่านได้เห็นเปรตในค่ำคืนหนึ่ง ในคืนหนึ่งท่านนอนไม่หลับอยู่นะท่านได้เห็น เปรตตนหนึ่งเดินโยงโยงโยงมาในอุทยาน ท่านก็ถามว่าเออท่านเป็นใคร จะไปไหน นะเปรตตนนี้ก็บอกว่าข้าพเจ้าเนี่ย เป็นเศรษฐีในเมืองนี้แหละแต่ว่าด้วยที่ว่าไม่ได้ทำทาน ตายไปอดอยากลำบากแล้วตอนนี้ได้ข่าวว่า ญาติญาติลูกหลานจะทำบุญ ก็เลยจะไปรับบุญ นะนี่คือคนที่ตายไปแล้วไปรับบุญ พระเจ้าชาติตูก็เลยบอกว่าอ้าวถ้างั้นว่าท่านได้รับบุญอย่างไรก็อย่าลืมบอกเล่าให้ข้าพเจ้าทราบกันแล้วกัน จะได้ยินดีด้วยได้ หายไปโยมสี่ห้าวัน แล้วคืนวันหนึ่ง พระเจ้าชาติศัตรูก็ เห็นเปรตตนนี้เดินมาอีกแล้ว อ้าว ท่านเป็นเปรตที่ข้าพเจ้าเห็นเมื่อ สี่ห้าวันก่อนใช่หรือไม่บอกใช่ แล้วท่านได้รับบุญหรือเปล่าไม่ได้เลย ทำไมอ่ะ ข้าพเจ้าเนี่ยเห็นลูกหลานได้ทำบุญก็เลยไปแต่ว่าเขาทำบุญกับพวกชีเปลือย ผู้ที่ไม่มีศีล ก็เลยไม่ได้รับบุญอะไรเลย นะนั่นคือความหมายว่าการกระทำนั้นผู้กระทำไม่ได้เกิดบุญโยมเจ้าภาพไม่เกิดบุญเพราะว่าทำกับผู้ไม่มีศีล ตอนนี้ข้าพเจ้าเนี่ยไม่ได้ลิ้มไม่ได้ดื่มไม่ได้กินมานานแล้ว ท่านช่วยหน่อยเถอะ ให้ข้าพเจ้ามีความสุขสบายหน่อย แต่จริงแล้วก่อนเนี่ยข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีในเมืองนี้นะแต่ว่าด้วยที่ไม่ให้ไม่ได้ให้ทานเลยก็เลยทำให้ลำบากขนาดนี้ พรุ่งเช้าพระเจ้าชาตูก็เลยนิมนต์พระพุทธเจ้าโยมกับพระสงฆ์สาวกไปเสวย นะพระกยาหารในพระราชวัง แล้วก็ได้ ทำบุญกรวดน้ำอุทิศให้กับเปรตตนเนี้ยเปรตเศรษฐีตนเนี้ยโยม เรียบร้อยแล้วพอรุ่งมาอีกคืนหนึ่งพระเจ้าชาตูก็นอนหลับอยู่บรรทมสนิทอยู่ ห้องก็สว่างสวายด้วยแสงสว่าง ก็ลืมตาขึ้นอ้าวท่านเป็นใคร ข้าพเจ้าเป็นเปรตเมื่อสี่ห้าวันก่อนนั้นแหละ แต่ว่าท่านได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้าผู้มีศีลและอุทิศบุญให้กับข้าพเจ้าข้าพเจ้าอนุโมทนาบุญจึงเห็นบุญจึงได้บุญเห็นปานนี้ ตอนนี้ข้าพเจ้าเนี่ยเปลี่ยนภพชาติไปเป็นเทวดาแล้ว ข้าพเจ้าขอบคุณท่านเหลือเกินข้าพเจ้าขอเป็นญาติกับเป็นสหายกับท่านหน่อยได้ไหมบอกได้ นะฉะนั้นชื่อหนึ่งของพระเจ้าชาติศัตรูคือว่าผู้เป็นสหายกับเทวดาเพราะว่าได้ช่วยเหลือ เปรตตนหนึ่งด้วยการนิมนต์พระพุทธเจ้า ผู้มีศีลไปทำบุญแล้วก็อุทิศไปให้ ฉะนั้นบุญของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อเรากระทำแล้ว เรามีบุญแล้วแล้วเรากรวดน้ำส่งบุญให้กับผู้วายชนอยู่ แม้ว่าเขาไม่ได้รับเราก็ยังคงเป็นบุญของเราแต่ถ้าเขารับเขาก็ได้บุญของเขาแล้วก็ไปสู่ภพภูมิที่เป็นสุคตินั่นเอง ฉะนั้นนี่คือความสำคัญของ พิธี ที่มาเป็นวิธี การมาในงานศพนั้นการที่เราได้มา ส่งร้อยตำรวจเอกสุชาติ ไปสู่ภพภูมิที่เป็นสุคตินั้นไม่ใช่เพียงแค่มาเห็นมาทักทาย กับรูปภาพแต่ว่าเราสั่งสมบุญแล้วก็อุทิศบุญส่งไปให้นี่คือเสบียงบุญเป็นของขวัญที่ดีที่สุดให้กับผู้วายชน อาตมาภาพขอยุติการปรารภธรรมเพียงแค่นี้ก่อนขอเจริญพร